สวัสดีพี่ๆค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ตรุษจีนด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆปังๆนะคะ รับตรุษจีนนะจ๊ะพี่จ๋า เดี๋ยววันนี้เนาะจะแกะเป็นงาน Lady Jeans นะคะ เป็นงานกางเกงยีนขายาวผู้หญิงนะคะพี่ๆจ๋า ใครอยากขาย Lady Jeans ใครอยากขาย Lady Jeans ตัวนี้มาแล้วนะคะพี่จ๋า งานกางเกง Lady Jeans นะคะ งานกางเกงยีนขายาวผู้หญิงนะคะพี่พี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันเลยนะคะ เป็นงานกางเกงยีนขายาวผู้หญิงนะคะ นี่จ้ะพี่จ๋า Lady Jeans ค่ะ กางเกงยีนผู้หญิงนะพี่นะพี่ดู สีเข้มๆเลยนะพี่นะ สีเข้มๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกันนะคะพี่พี่จ๋า เนี่ยพี่ดูนะคะ งานสวยๆนะคะพี่พี่จ๋า The I think you have to here I think here นี่พี่ดูนะคะ งานสวยๆเลยนะพี่พี่นะ พี่ดูนะคะ
Gloria.
กอเรียค่ะ
Liz Caliber.
Discolor ค่ะ พี่ดูพี่ดูนะคะ งานสวยเลยนะพี่นะ เดี๋ยวบังเปิดให้ดูเลยนะคะพี่พี่จ๋า
Liz Caliber.
Liz Caliber ค่ะ
Old Navy.
Old Navy ค่ะ Old Navy ค่ะ ลิซ่าล้วนยังไม่มีจ้ะพี่กชวัน ยังไม่มีเลยจ้ะพี่กชวัน
Andy.
แอนดี้ค่ะ พี่ดูสวยนะ สวยนะคะ
สวยมาก
สวยมากนะ ทุนตัวละ ยี่สิบแปด บาท กระสอบละ สองพันแปดร้อย
Anna.
นะคะ แบรนด์อนาค่ะ
Morris.
มอริสค่ะ สียังสวยเลยได้เลยค่ะ พี่กัญญาพัฒน์นี่เลยงานสวยๆนะคะ พี่จ๋า
Faded Glory.
เฟสดิดกอรีค่ะ เฟสดิดกอรีค่ะ
Levi's.
รีวายค่ะ สวยเลยพี่ดูสีสวยมากเนาะ very beautiful อ่ะ พี่ดูป้ายหนังนะ รีวายค่ะ
Very good sizes. Gloria.
ไซส์ดีนะคะ กอเรียค่ะ
Old Navy.
Old Navy ค่ะ สียังเข้มพี่จ๋า
Croft and Barrow.
Golf and Barrel ค่ะ พี่ดูพี่ดูผ้าอย่างดีเลย เอวอย่างดีเลยพี่
Rouse sixty-six.
เล้า sixty-six นะคะ
Credit Glory.
เฟสดิดกอรีค่ะ ใครอยากขายกางเกงยีนขายาวผู้หญิงนะ แนะนำรุ่นนี้ เลยนะคะ
Old Navy.
โอเนวี่ค่ะ
Old Navy.
พี่ดูสียังเข้ม
Customers very lucky.
Very lucky นะ โชค ดีมากนะคะสำหรับใครที่สั่งรุ่นนี้ไปนะคะ
Very good.
งานอย่างสวยพี่จ๋างานอย่างสวยนะคะ ใครสนใจรับทักมาได้นะคะ กางเกงยีนผู้หญิงนะคะ พี่พี่จ๋า งานเกรด เอ นะคะ
Gloria.
กอเรียค่ะ งานสะอาดนะคะ พี่ดูสวยค่ะ งานสวยๆนะคะ บางตัวยังมีป้ายอยู่เลย
Mossimo.
มอสซิโมค่ะ โอ้โห สียังสวย
Denim Rider.
Denim Rider ค่ะ สีคือสวยมากพี่ดู พี่ดู Denim Rider นะ สียังสวยนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ดู โอ้สวยนะคะ เราดูไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะพี่จ๋า นี่สวยค่ะ งานสวยๆนะคะ
Gloria.
กอเรียค่ะ กอเรียค่ะ คาราโอเกะนะ
Hmm.
<laughs> คาราโอเกะ วันนี้ตรุษจีนนะคะ วันนี้ตรุษจีนนะพี่ๆ แถวนี้เขาแบบว่าสังสรรค์กันแล้วนะคะ
สวยมากไซส์
สวยมาก สวยมาก โอ้โห
โอ้ premium jean premium
ตัวนี้ยีนพรีเมียม นะ แล้วเป็น
Ladies jean
เป็น เป็นตัวนี้เลยพี่ เป็นงานใหม่มือหนึ่งเลย นี่พี่ดู
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลย ตัวนี้ของมือหนึ่งเนี่ยค่ะ อยู่ที่ในช็อปตัวนี้ประมาณพันสองนะพี่นะ
สวย
ประมาณพันสองนะคะ รุ่นนี้ขายอยู่ที่
Gitano.
กริกราโน่นะคะ อยู่ที่ช็อปประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ตัวนี้หัวนะพี่นะ ได้มือหนึ่งไปเลย สวยเลยนะคะ คุ้มเลยพี่จ๋า พี่ดูสวยนะคะสำหรับยีนหญิงนะคะ
Hudson.
กุซซันนะคะ พี่ดูพี่ดูงานสวยนะคะ
โอ้โห ซี เค
ซี เค ค่ะ ซี เค ค่ะพี่จ๋า ซี เค ค่ะ โอ้โห ปังเลย ซี เค สีดำ สภาพใหม่กริปค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ พี่เทเลเตอร์ ตัวนี้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ค่ะ สองพันแปดร้อย นะคะ ได้หนึ่งร้อยตัวค่ะพี่จ๋า สองพันแปดร้อย ได้หนึ่งร้อยตัวคุ้มมากค่ะ ใครรับทักมาได้นะคะ ยีน ยีนผู้หญิงนะคะพี่จ๋า งานสวยนะคะ
Gloria.
กอเรียค่ะ
Very good.
สวัสดีค่ะพี่ยุพาวดี อยากงานอย่างดีนะคะ งานได้ขายนะพี่นะ หนึ่งร้อยตัวนะคะ สองพันแปดร้อยจ้า หนึ่งร้อยตัว สองพันแปดร้อยนะคะ
Oh, you can show this design. Fashion.
ค่ะ พี่ดูนะคะ งานสวยๆเลยนะคะพี่พี่จ๋า
Aeropostale.
Aeropostale นะคะ Aeropostale นะคะ พี่ดูสียังเข้มนะพี่นะ
Talbots.
แคลบลอสค่ะ สวยค่ะพี่จ๋า
Style and Co.
สไตล์แลนโกค่ะ
Gloria.
กอเรียค่ะ
Gloria.
กอเรียค่ะ
You come forward.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งทุกคน แดดอย่างแรงเลย เอ้ย โอเค
Gloria.
กอเรียค่ะ งานอย่างสีเข้มอย่างเข้มนะพี่นะ
Talbot.
เคลบอร์ดค่ะ สวยค่ะพี่จ๋า สวยนะพี่ดูสีเข้มๆทั้งนั้นเลยนะคะ งานอย่างสวยนะคะ เป็นงานกางเกงยีนผู้หญิงนะคะพี่จ๋า
Izod.
อีสอดค่ะ อีสอดค่ะ ค่าส่งประมาณ
Sona.
หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทจ้า
Sonoma.
โซโนมาค่ะ เป็นยีนผู้หญิงล้วนเลยร้อยตัวนะคะ สองพันแปดร้อย ถูก
Levi.
คุ้มๆนะคะ รีวายค่ะ เป็นงานกางเกงยีนแบรนด์นะพี่นะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงยีนหญิงแบรนด์นะคะ ตัวนี้รีวาย Signature นะคะ อื้อหือ สวยค่ะ งานได้ขายทุกตัวนะคะพี่จ๋า งานได้ขายทุกตัวนะคะ พี่ดูนะคะ งานสวยค่ะ เนี่ยข้างหลังป้ายหนังด้วย งานได้ขายทุกตัวนะพี่นะ
Jones Bay.
จอห์นเบค่ะ จอห์นเบค่ะ โอ้โห
Oh, fashion.
อันนี้แฟชั่นทุกคน มีแต่งเพชรแต่งอะไรนะ สวยค่ะ เนี่ยพี่ดูงานงานเขาอย่างเข้มๆนะ โอ้โห เสียง ปิดเสียงแจ้งเตือนแล้วแชทเยอะมากทุกคนจ๋า แชทมาเยอะมากนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะพี่ จ๋า
Denim Rider.
เนเน่มเนเน่มนะคะ ถ้าใครสั่งมาสั่งมาได้เลยนะพี่นะ ของพร้อมส่งนะคะ งานสามารถส่งได้เลยนะคะพี่จ๋า ใครอยากได้กระสอบอะไรทักมาได้เลยนะคะ งานสวยๆนะคะพี่พี่จ๋าเนี่ยพี่ดูยีนนะคะ สีเข้มๆนะ very good color นะ
Very good color and very good size size.
ไซส์ดีค่ะ พี่จ๋า
And every piece is very neat and clean.
ใช่ บังบอกว่างานสะอาดไซส์ดีนะคะ งานขายได้ทุกตัวนะจ๊ะพี่จ๋า งานขายได้ทุกตัวนะคะกางเกงยีน Lady Jeans นะคะ ใครอยากขายกางเกงยีนผู้หญิงแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ เป็นงานกางเกงยีนผู้หญิงแบรนด์นะคะ ยีนผู้หญิงแบรนด์นะคะพี่จ๋า งานสวยงานได้ขายหนึ่งกระสอบหนึ่งร้อยตัวนะคะ ไม่ต้องลุ้นจำนวนตัวนะคะหนึ่งร้อยตัวเต็มๆจ้า สวยนะคะพี่จ๋า ค่าส่งประมาณร้อยร้อยห้าสิบนะคะ แล้วแต่ว่าจังหวัดไหนค่ะ ถ้าไม่ถ้าเป็นกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าเป็นเหนือประมาณสองร้อยห้าสิบถ้าเป็นใต้ประมาณสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อยค่ะพี่จ๋าสวยจ้า
Gloria.
แล้วแต่ว่าจังหวัดไหนนะคะ
Gitano.
ริทาโน่ค่ะสวยนะคะพี่พี่พี่จ๋าให้บังเปิดให้พี่พี่ดูทุกตัวเลยนะ คะ
Old Navy.
โอเนวี่ค่ะ วันนี้พี่ๆเป็นยังไงกันบ้างคะตรุษจีนกันหรือยังคะไหว้กันหรือยังจ๊ะให้พี่ดูนะคะ Lady Jeans นะคะอย่างสวยนะคะ
Jones Bay.
จอห์นเบย์ค่ะ
Maurice's.
มอริซิสค่ะ สวยค่ะพี่จ๋าร้อยตัวนะพี่นะร้อยตัวนะคะ
Gloria.
กอเรียค่ะ กอเรียค่ะ
Old Navy.
โอเนวี่ค่ะ โอเนวี่ค่ะ
Old Navy เยอะมากนะ
โอเนวี่เยอะมากพี่ดูโอเนวี่สีอย่างเข้ม สวยค่ะพี่จ๋า
Levi.
รีวายอีกแล้วนะพี่นะรีวายอีกแล้วนะพี่นะพี่ดูรีวาย Signature อีกแล้วนะคะ สียังสวยนะพี่นะพี่ดู คุ้มคุ้มมากนะคะสองพันแปดร้อยเท่านั้นจ้า พี่ดูสวยมากนะคะ
Very good bundle this one.
Very good อ่ะ นี่ทุกคนดูนะคะ
Chico.
ชิโจ I want the the ticket the ticket give ticket no no ticket that ticket เอส เอ็ม เอส ticket I want to get capture to order นี่ค่ะพี่จ๋าใครจะสั่งรุ่นนี้นะคะ แคปภาพมาได้เลยนะคะ Lady Jeans กางเกงยีนหญิงนะจ๊ะพี่จ๋ากางเกงยีนหญิงแบนๆนะคะหนึ่งร้อยตัวจ้าโอเคไปต่อค่ะ สวยๆงานได้ขายนะคะพี่จ๋าสวยๆงานได้ขายนะคะ
Faded Glory.
Faded Glory ค่ะ โอ้โห สวยนะพี่ดูขาดูอะไรสวยเลยนะคะพี่จ๋า งานไม่เสียเลยนะ น้องเปิดมางานไม่เสียเลยนะคะ งานไม่เสียเลยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เนย ขอบคุณพี่เนยมากๆเลยนะคะ เฮงเฮงปังปังรับปีใหม่นะคะพี่จ๋า เฮงเฮงปังปังรับปีใหม่นะคะ งานสวยนะคะพี่จ๋า งานสวยนะคะ งานสวยนะคะ
Buffalo.
กาแฟโลนะคะ
Faded Glory.
Faded Glory ค่ะ
Gloria.
กอเรียค่ะ ข้างหลังแต่งเพชรด้วยนะพี่นะสวยจังเลยอ่ะ
Lee.
ลีค่ะ อือหือ ลีค่ะ ลีรีวายอะไรมาเต็มนะพี่นะ ลีนะคะ
Loft.
ลอฟค่ะ แบรนด์ลอฟค่ะ เนี่ยพี่ดู พี่ดูแต่งสวยมากนะ ไม่ได้กูดอ่ะ
Very good.
พี่ดูขาดูอะไรนะคะ
Gloria.
กอเรียค่ะ
Gloria.
กอเรียค่ะ this first no this first this last one this first อ่ะ ตัวนี้สวยมากนะพี่นะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ทักมาได้เลยนะคะ Lady Jeans นะคะ บังจัดโปรโมชั่นให้นะคะ สองพันแปดร้อย หนึ่งร้อย ตัวนะจ๊ะพี่จ๋า ตัวนี้เป็นงานเกรด A แบรนด์ล้วนนะคะ เป็นงานเกรด A แบรนด์นะคะพี่จ๋า เป็นงานเกรด A แบรนด์นะคะพี่พี่ขา งานแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะพี่จ๋า พี่ดูค่ะ งานแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูนะคะ งานอย่างสวยนะคะ งานแบรนด์ทั้งนั้นเลย ถ้าใครอยากขายกางเกงยีนผู้หญิงนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้นะพี่นะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ แบรนด์เยอะมากแล้วงานอย่างดีนะคะพี่จ๋า งานอย่างดีนะคะดูผ้าดูอะไรก่อนนะพี่นะ ของจริงคือแบบพี่ดู งานคือสวยเลยนะคะ งานคือสวยมากนะ งานได้ขายนะคะ พี่ดูเนี่ย งานได้ขายนะคะพี่จ๋า งานคือคุณภาพนะคะ งานแบรนด์ทั้งนั้นเลยนะพี่นะ เนี่ยพี่ดูนะคะ เนี่ยพี่ดู พี่ดูเอวดูผ้านะคะ งานได้ขายนะพี่ ตัวนี้ Wrangler พี่ดู งานอย่างสวยค่ะ งานคืออย่างสวยนะคะพี่จ๋า งานเป็นงานแบบงานเกรด A เลยนะพี่นะ งานเกรด A เลยนะคะ ถ้าใครอยากขายยีนผู้หญิงนะคะ แนะนำห้ามพลาดนะคะสำหรับ Lady Jeans นะคะ เป็นงานกระสอบขายดีนะคะสำหรับใครที่ขายกางเกงยีนผู้หญิงต้องเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะพี่จ๋า ไม่ควรพลาดพี่ดูเอว อย่างสวยค่ะ สวัสดีค่ะพี่คุณยาย คุณยายกับนายรถถังรุ่นนี้ สองพันแปดร้อย นะคะพี่จ๋า รุ่นนี้ ส องพันแปดร้อยนะคะ สองพันแปดร้อยนะคะพี่จ๋า พี่คุณยาย หรือว่าพี่ๆทุกคนนะคะ ถ้าใครรับรุ่นนี้แคปภาพนี้ได้เลยนะคะ Lady Jeans นะคะพี่จ๋า เดี๋ยวน้องให้ดู เนี่ยพี่ดูนะคะ งานคืออย่างดีนะพี่นะรีวงรีวายนะคะ มาเต็มนะคะ พี่ดู เนี่ย Quiksilver นะคะพี่จ๋า Quiksilver ตัวนี้ก็แบรนด์นะคะพี่จ๋า พี่ดู งานอย่างดีเลยนะพี่นะ Signature รีวายต่างๆนะคะ เนี่ยพี่ดู ผ้าอย่างดีนะคะ Old Navy นะคะ แบรนด์ทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าใครรับนะคะ ถ้าใครรับกางเกงยีนผู้หญิงนะคะ Lady Jeans ทักมาได้เลยขอบคุณหัวใจนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆรับปีใหม่ โชคดีนะคะ โชคดีมีชัยตลอดปีนะคะ เดี๋ยวน้องปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ